สวัสดีครับ FC เจอกันเช้าวันที่ 8 ของแก่งบางระจันครับผม วันนี้ระดับน้ำวันนี้ เริ่มขึ้นอีกครั้งแล้วนะฮะ FC เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูหัวบนหัวแก่งครับผม เดี๋ยวนะฮะน้ำวันนี้เริ่มขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวไปดูหัวแก่งกันด้วยกัน นี่ฮะนี่ท้ายแก่งนะ FC เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหัวแก่งข้างบนฮะ ไปตักไปดูหัวแก่งครับ FC ผมว่าน้ำแรงครับวันนี้ นี่แดกมาด้วย FC ไป ดูหัวแก่งฮะ ขวามือระดับน้ำเยอะวันนี้ ต้องเฝ้าระวังหน่อยนะฮะ นี่เป็นบริเวณหัวแก่ง FC ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังแบบ ขั้นสูงสุดเลยนะ FC งวดแล้วยังไม่มากขนาดนี้นะวันนี้จะมากกว่าครับผมถึงป้ายนะฮะ ตอนนี้อันตรายห้ามลงเล่นนะครับลงเล่นไม่ได้แน่นอน นะฮะ FC ครับวันนี้วันที่8นะ FC งวดแล้วยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะ วันนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างสูงสุดนะฮะ FC นี่ครับผม ครับก็ รีบมาบอกให้รู้นะ FC ว่าน้ำกำลังขึ้นครับผม นี่ฮะแก่งบางระจันสภาพแก่งวันนี้นะฮะ อันตรายครับผม วันนี้น้ำคาดว่าวันนี้น้ำกำลังขึ้นนะ FC เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะว่าทำ ตำหนิไว้ครับผม นี่นะ เราก็เห็นก้อนนี้ FC วางไว้ปั๊บ มาดูถ้าน้ำมาถึงนี่เมื่อไหร่นะ ถ้าน้ำถึงนี่เมื่อไหร่ก็โอเคครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ FC ครับคลิปนี้นะฮะ ก็ เป็นห่วงครับ FC ทางล่างเขต อำเภอบางทองทาง เขตนู้นน้ำตกฟอยทางแก่งบางสะพาก็อันตรายครับผมก็ระวังหน่อยนะครับผม ระดับน้ำก็สูงวันนี้กำลังขึ้นทางหนองแม่นากำลังขึ้นนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับรายงาน จากแก่งบางจันลุงหวด Channel ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ